สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า มื้อนี้มาฉายเดี่ยวนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นหนาว ฉันหนาว เพิ่นบอก อายเลยบอกว่าโอเค เพิ่นบอกว่าเอาเข้าไปทำข้างในสิ อายบอกบ่ดอก เพราะว่ามันมีแมง มีนั่น มีนี่ อายก็เลยบอกเพิ่นนะ อายจะทำเอง อายบอกจั่งนี้ เพราะว่า ถามว่าเยอะไหม มันก็ไม่เยอะหรอก แต่ป๊าเพิ่นก็อยากซ่อยอาย แต่ถ้ามันเฮ็ดให้อีกคนนึงแบบบ่สบาย เราก็ทำเองเนาะ อายก็เลยเลือกที่จะทำเองนะคะ วันนี้มาตัดขาเห็ดส้ม เห็ดส้มว่าซั่น เห็ดขาส้ม เห็ดขาส้มแล้วก็เห็ด เดี๋ยวสิตัดแบบอันนี้เลยเนาะ มันก็บ่ได้เปื้อนปานใดดอก เห็ดขาส้มแล้วก็เห็ดขาน้ำตาล แล้วก็มีเห็ดมันปูรวมอยู่บ้างนะคะทุกคน มื้อนี้หนาวแฮง ถ้าหนาววันนี้อายย้านคิดว่าอาจสิบ่ได้อยู่ฮอดกลางเดือนหรือเปล่า พ่อใหญ่เป็นคนที่บ่มักอิหยังหนาวๆเลยนะคะทุกคน เพิ่นบ่ทนหนาว อายยังอยู่แบบหนาวๆได้นะ แต่พ่อใหญ่นี่ถ้าหนาวแฮงๆแบบนี้ เพิ่นก็สิบ่ค่อยอยู่จ้ะ อันใดใหญ่ๆเฮาก็ฉีกเบิ่ง เฮาส่องเบิ่งบัดนี้ถ้ามีแบบตัวดำๆแบบนี้เฮาก็ ถนัด เฮาก็ฉีกนะคะ เพราะว่าตัวทากมักเข้าไปอยู่เห็ดอันนี้นะ โอ้ ขาใหญ่มากนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็เลยอยู่ข้างใน เมื่อกี้เนี่ยก็ถอดเสื้อผ้าเช็คให้พ่อใหญ่ เช็คให้อาย ได้หมัดได้เห็บมาสองโต โตน้อยๆ กัดแบบกำลังเป็นแบบแดงๆเลย มื้อนี้นะบ่แม่นมื้อของอาย เจ้าคือว่าจั่งหั้น อายเฮ็ดหยังกะเป็นแบบเจ็บโตมาเลย แล้วบัดนี้นะ มาเมื่อกี้นี่เนาะ ให้พ่อใหญ่ถอดเสื้อผ้าให้พ่อใหญ่เบิ่งให้อะนะ <laughs> บลูเบอร์รี่พี่น้อง มันอยู่ตรงหัวเข่าอาย จักกะมาแต่ไส แล้วพี่น้องคิดเบิ่งนะ บลูเบอร์รี่นะ มันเป็นสีม่วงแม่นบ่ พ่อใหญ่ตกใจ ป๊าด ว่า ตอนที่เธอตกหลุมแน่นอนเลย ว่า ฉันบอกเธอแล้วว่ามันต้องเจ็บ ว่าซั่น โอ้ พ่อใหญ่แล่นมาหาอายเลยเด้ ทั้งๆที่เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะ อายบอกว่า อายเป็นหยังมาเจ้ามื้อนี้ แบบ คือแบบใจลอยก็บ่แม่นนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออายฝันบ่ดี อายฝันบ่ดีมา 4-5 มื้อติดต่อกันแล้ว มื้อแรกฝันเห็นคนตาย มื้อที่สองเห็นโลงศพ มื้อที่สามน่ะ เห็นงานนะ เห็นคนอยู่ในงาน จักงานหยัง คนหลายหลาย แต่ว่าเป็นคนแถวบ้านอายนะ ก็เลยเป็นฝันแบบนี้ เอ้า คือฝันแบบนี้แหละ อายก็เลยเว้าให้พ่อใหญ่ฟังหั้นนะ เลยโทร โทรหาแม่มื้อนี้ แม่เป็นหยังอยู่บ่ ประมาณนี้นะ มีหยังเป็นหยัง มีไผเป็นหยังอยู่บ่ แล้วมื้อก่อนหน้านั้นน่ะ ฝันว่ากลิ่นศพเหม็นเหม็นนะคะ ความฝันเนาะ บางเทื่อนะ เฮาก็คิดหลายพี่น้อง กลิ่นศพเหม็นเหม็น แล้วตื่นเช้านะคือมันเหม็นอีหลีในความรู้สึกของเจ้าของ เพราะว่าที่เว้ามาทั้งหมดนี่ 3-4 มื้อนี่ มันเป็นการฝันลัดเช้าหมดเลยนะ มันก็เลยเฮ็ดให้อายแบบใจบ่ค่อยดี ย้านแบบ ย้าน สาธุ อย่ามีไผเป็นอิหยังดอก มันเป็นแบบความรู้สึกแบบเนาะ พี่น้องเข้าใจเนาะว่า เฮาอยู่ต่างประเทศหั้นนะ ถ้ามีหยังเป็นหยังแบบนี้มันบ่ค่อยสะดวกสบายแบบนี้เนาะ อายก็คิดหลาย ก็เลยโทรไปหาแม่มื้อนี้ แม่ก็บอกว่าแม่สบายดี แม่สบายดีมื้อนี้นะ สบายดีอยู่ แม่ไปบริจาคเลือด เพราะว่าแม่เป็นลม เพราะว่านะ หลังจากบริจาคเลือดเนาะ ได้หกถุงแล้วมั้ง แม่เป็นลมแล้วว่า แต่ว่าก่อนที่บริจาคอะบ่ได้เป็นหยัง แต่หลังจากที่บริจาคนะเพิ่นก็เป็นลม เพิ่นว่าจั่งนี้ เขาก็ปฐมพยาบงพยาบาล เขาก็บอกว่า ยาย พักผ่อนห้ามออกแดด 4-5 วันนะ ว่าซั่น แล้วบัดนี้แม่อายก็ มื้อนี้ก็เพิ่นคิดว่าเพิ่นก็เลยไปซิดเบ็ดอะเนาะ ซิดเบ็ดก็บ่ได้อยู่ตากแดดหลายดอก แม่เพิ่นบอกหั้นนะ ก็ปกติก็คิดว่ามันบ่ได้หนักอิหยัง เพิ่นเป็นลมอีกมื้อนี้จ้ะ เป็นลมอีก หลังจากบริจาคเลือดหั้นนะ นั่นแหละ เวลาที่เฮาใหญ่มาเนาะ การเป็นห่วงครอบครัวนี่ คนละอย่างกับตอนเป็นเด็กน้อยเลย ตอนเป็นเด็กน้อยอ้ายจำได้นะคะ ตอนที่อ้ายเป็นเด็กน้อย ตอนเรียนหนังสือ พ่อแม่อยู่นำนี่มันเป็นความรำคาญมากเลยนะ เป็นความที่แบบว่าเฮารำคาญที่ โอ๊ยเนาะ บ่ได้สิไปจักเทื่อ น่าเบื่อว่ะ เว้าอยู่นั่นแหละ อิหยังประมาณนี้ มันสิเป็นอิหยังแบบนั้นนะคะ แต่วันที่เราโตขึ้นมา เฮารู้สึกว่าเฮาบ่อยากให้พ่อแม่เฮาเป็นอิหยังเลยเนาะ เฮาบ่อยากให้เพิ่นเป็นอิหยัง เฮาอยากอยู่แบบ อยากให้เพิ่นอยู่กับนำเฮานานๆ แบบนี้เนาะ มันกลับกันกับตอนเป็นเด็กน้อยเลย คือเขาว่าอีหลีแหละ ตอนเป็นเด็กน้อย พ่อแม่บอกหยังนี่ เฮารำคาญไปหมด รำคาญ บ่อยากให้มาวุ่นวายกับชีวิต แต่พอว่าใหญ่ขึ้น แฮ่งเฮาใหญ่ขึ้น พ่อแม่ก็แฮ่งอายุลดลงเนาะ พี่น้องเนาะ นั่นแหละ แม่อายก็ 61 นี่ พ่ออายก็เดือนกันยานี่ก็ 62 แล้วนะคะ เพิ่นก็สบายดีอยู่ แต่ว่าหลังจากที่แบบ แม่อายก็หลังจากที่ฉีดวัคซีนเนาะ แม่อายสามเข็มแล้ว เพิ่นก็เมื่อย เพิ่นบอก จากคนที่แม่อายเป็นคนที่ขยันมากนะคะ แม่อายเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่อยู่ซื่อๆ บ่เป็น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่พอหลังจากฉีดมา เพิ่นบอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มานิดๆ หน่อยๆ แม่ก็เมื่อยแล้วว่านะ แล้วแม่อายเป็นคนที่หน้าแดงแก้มแดงคล้ายๆ กับอายนี่แหละ อายก็ตากแดดจักหน่อย อายก็แก้มแดงหน้าแดงคล้ายๆ กันเลยจ้ะ นั่นแหละ มื้อนี้นะ อายสิเว้าหยังให้ฟัง มาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดเกาหลีซองสีแดงอะ ซองสีแดงนะ บ่แม่นซองสีดำ ซองสีแดงธรรมดาคูณสอง ปกติอ้ายกินนี่อ้ายบ่ได้รู้สึกเผ็ดเลย พี่น้องเชื่อบ่ มื้อนี้อ้ายกิน อ้ายเผ็ดแบบอ้ายอยู่บ่ได้เลยอะ อ้ายแล่นไปพุ้น พ่อใหญ่บอกเป็นหยังว่าซั่น เธอคือมักทรมานเจ้าของแท้ ลาวว่านะ อ้ายนะ แต่ก่อนคือแบบกินได้หมด แต่มาปีนี้กินบ่ได้แล้ว ตายเลย นี่แหละเขาบอกว่า อิหยังก็เปลี่ยนไปเนาะ บางเทื่อร่างกายของเฮานี่แหละ บางเทื่อมันสะสม ทั้งๆ ที่อ้ายเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดนะ กินปานกลางนะ ถ้าส้มตำนี่ก็ 6-7 เม็ด 8 เม็ดประมาณนี้ กินเผ็ดบ่ได้อยู่แล้วนะ แต่ก็ขาดเผ็ดบ่ได้ แต่มาปีนี้นะ KPP นะคะ เมื่อย คือพี่น้องเห็นในคลิปนั่นแหละ ย่างขึ้นเขา บ่สู้ให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ขึ้นพุ้น สูงพุ้น อ้ายอยู่เลาะเขา เสียงหายใจก็ดังๆ นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปมาก จนบางครั้งรับกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของตัวเองไม่ได้ นี่แหละเขาเรียกว่า สังขารของคนเนาะ ไม่เที่ยงแท้ คือเรื่องจริง เขาถึงบอกว่า อะไรที่เราทำได้ตอนที่เรามีแรงให้ทำ อะไรที่เรากินได้ตอนที่เรามีฟันให้กิน ที่ไหนเราอยากไปเที่ยวตอนที่เรามีกำลังมีเงินให้ไป แม่นอีหลีพี่น้อง บางเทื่อบ่ได้ท่าฮอดเฒ่าดอก อีหลี บ่ได้ท่าเจ้าของ 60-70 ดอก 40-50 นี่ก็เมื่อยแล้ว ยุคปัจจุบันคุมื้อนี้ แฮ่งการมีการกินโชว์ กินนั่นกินนี่ กินโดยที่อ้ายบ่ได้ว่าไผเด้อ อ้ายว่าตัวอ้ายนี่แหละ โดยที่บางเทื่อนี่บ่ได้คิดฮอดสุขภาพเจ้าของ มันจำเป็นต้องกินหลายปานนั้นเลยบ่ กินเป็นถาดเลยบ่ มันก็บ่ได้จำเป็น แต่ย้อนอีหยัง ย้อนว่ากินโชว์ไง แล้วบัดนี้มันก็เป็นการที่แบบว่าจากขุนกระเพาะส่ำนี้ก็ขยาย ขยาย ขยายไปเรื่อย เกิดความอ้วนมา อ้วนมาแล้วก็โรคภัยก็มาแหละ ความดอก ความดัน เบาหวาน หัวใจ เส้นเลือดฝอย จั่งนั้นจั่งนี้ มีหมด ย้อนว่าการกินของเจ้าของนี่แหละ บางคนก็ห่วงยอดไลค์ แฮ่งยัดเข้าไป กินแหละ กินดิบยอดไลค์ดี กินนะคะ กินธรรมดาคนบ่เบิ่ง บ่กินนะ ก็สิเป็นแบบนั้นไป แล้วสิให้คนอายุยืนได้จั่งใด แม่นบ่พี่น้อง นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟัง อ๋อ วันนี้อ้ายมีหัวข้ออยู่ สิเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อ อ้ายสิเว้าเรื่องผู้คนอพยพเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนะคะ คือ ประเทศสวีเดนนี่เนาะ ประเทศสวีเดน ประเทศฝรั่งเศสอย่างเงี้ย อ้ายบ่รู้ประเทศอื่น เอาสองประเทศนี้เนาะ ที่อ้ายคลุกคลีนำเพิ่นน่ะนะ นำประเทศ แล้วอ้ายก็สิมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ สมัยที่เขาเจ้าอพยพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศ ทางผิวสองสี หรือว่าแขกขาว พวกซีเบีย อีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนนะคะ บางประเทศเขาจะบ่รับ immigrate เนาะ เขาเอิ้นว่า immigrate เนาะ คนอพยพอะนะ แต่บางประเทศเหมือนสวีเดนอย่างเงี้ย เขารับ immigrate นะ คือเขารับคนอพยพทำงานกับเขาเจ้า พี่น้องสิเห็นว่าร้านพิซซ่า ร้านตัดผม ร้านช็อปเล็กน้อย พี่น้องสิเห็นคนแขกขาว บางคนก็คนผิวสีทำงานนะคะ เพราะว่าเขาเจ้า accept อะนะ คือเขาต้อนรับคน immigrate ทำงานนะคะเจ้า ทางฝรั่งเศส คนแขกขาวบ่ค่อยหลาย แต่ทางสวีเดนนี่แขกขาวหลายจ้ะ ทางฝรั่งเศสจะเป็นคนผิวสีนะคะ จะเยอะมากเนาะ พี่น้องก็สิเห็นเลยอยู่นี่ อยู่สวีเดนนี่ ตามร้านพิซซ่า แมคโดนัลด์ หรือหลายๆ อย่างแขกขาวจะเยอะ ทำไมเขาเจ้าถึง accept หรือเขาเจ้าถึงยอมให้คนอพยพมาทำงานมาอยู่ประเทศเขา มันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนน่ะ เขาเจ้าอยากกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาเจ้า คือเขาคิดว่าถ้าสมมุติว่าเขาเจ้า โดยส่วนมากแล้วสวีเดนนี่ประเทศซีเบียจะมาเยอะนะคะ ก็คือแขกขาว เขาอยากเอาสองประเทศนี้มากระตุ้นเศรษฐกิจ ก็คือถ้าสมมติว่าเอาคนอพยพของซีเบียเนี่ยมาอยู่สวีเดน ถ้าสมมติว่าเขาเจ้าฮักกัน แต่งงานกันไป มีลูก มีนั่น มีนี่ ก็จะทำให้สองประเทศนี้ เขาเอิ้นหยังนะ ปรองดองกันนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่รัฐบาลเพิ่นคิดได๋ มันบ่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าซีเบีย อันนี้นะคะ อายขอพูดก่อนนะ อายไม่ได้จะ เขาเอิ้นหยัง ไม่ได้จะคิดต่าง ไม่ได้จะแบ่งชนชั้น บ่ได้แบ่งชนชั้น บ่ได้แบ่งศาสนา แต่อายเว้าให้ฟังเนาะ ซีเบียก็สิเป็นอิสลามนะคะ อิสลามก็คือเพิ่นก็สิโพกหัวแม่นบ่ ก็คือตอนที่เข้ามาใหม่ๆ เขาก็แค่แบบว่า โอเค มาอยู่ประเทศฉันนะ แต่เธอก็ต้องเอาผ้าออกไป แต่ด้วยความที่อิสลามเพิ่นก็มีสัญลักษณ์ของเพิ่นคือที่เห็นนั่นแหละ เพิ่นก็บ่ยอมเนาะ พอมาถึงเพิ่นที่สิอพยพเข้ามา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็อยู่ในกลุ่มของตัวเอง เขาก็บ่ยอมที่สิ follow ตามกับสิ่งที่ประเทศนี้ต้องการ นั่นก็คือเขาก็อยู่กลุ่มของเขา สุดท้ายเขาก็แต่งงานกับกลุ่มของเขา ก็คือผู้คนจากซีเบียนั่นแหละค่ะ มันก็เลยบ่ได้ไป well together นะ บ่ได้ไปนำกันได้ดีปานใดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ เขาก็เลยแบบว่าได้มาทำงานที่หลายๆ ประเทศ ฝรั่งเศสก็ผิวสองสีเยอะมากนะคะ ทางตอนใต้นี่แฮงหลายเลย ประเทศฝรั่งเศส ผิวสองสีหลายแฮงนะคะ แล้วก็ แขกขาวแขกนั่นแขกนี่ถ้าพี่น้องไปประเทศฝรั่งเศส เมืองอยู่ในเมืองพี่น้องสิคิดว่าแม่นเมืองฝรั่งอยู่บ่นี่เพราะว่ามัน mix มากเลยมันมีทุกสัญชาติไปนี่นะพี่น้องจ๋านั่นแหละค่ะไอ้ก็เลยว่าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะว่าในประเทศสวีเดนเป็นหยังคือมีคน แขกขาวเฮ็ดงานหลายแท้เพราะว่าเขาเจ้า รับ คนอพยพจาก อันนี้อะนะมาทำงานด้วยแบบนี้นะก็หลายประเทศนะคะทุกคนที่เขาอพยพมาแล้วเขาก็ได้มาเป็น ประชากรของคนในประเทศนั้นเป็น เขาก็เอาครอบครัวของเขามา ใช้ชีวิตอย่างนี้เพราะ ที่นี่เพราะว่าเงินมันดีกว่านะคะงานมันดีกว่าประมาณนี้นะคะทุกคนนั่นเลยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าพี่น้องไปฝรั่งเศสเด้อคนผิวดำจะเยอะมากเยอะมากแล้วก็สิมีแบบว่าขายถามว่าขายตามสี่แยกไฟแดงเงี้ยมีไหมมีคนขายของนะคะขายของ หลายแฮงนะมีคนเก็บค่ารถนะคะบางเมืองนะนั่นเลยค่ะถึงไอ้ถึงบอกว่า บางเทื่อเฮาได้ผัวฝรั่งนะบ่แม่นว่าฝรั่งมันสิรวยหมดยายเอ้ยบางคนสิคิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วฝรั่งรวย ไม่เลยฝรั่งไม่ได้รวยฝรั่งเขาก็ทำงานเหมือนเรานี่แหละถ้าสมมติว่าเขาอยู่เมืองไทยก็ เงินเดือนเขาก็หมื่นสองหมื่นคือกันนั่นแหละ เพียงแค่ว่าพี่เฮามันเป็นการที่ไอ้แนมให้เห็นภาพนะคะ มองให้เห็นภาพ คือบ้านเขาเจ้าน่ะของมันแพง เงินเดือนใช่ไหมขั้นต่ำถ้าสมมติว่า1,000ก็37,000เนาะ36,000 37,000ใช่ไหม1,000 ยูโรนะ มันบ่ได้พอกินได้พี่น้องฝรั่งบางคนนะเงินเดือนส่ำนั้นอีหลีหมู่พ่อใหญ่นะเงินเดือน1,100อีหลี หั่นแหละค่ะไหนจะค่าเช่าเด้ค่านั่นค่านี่เด้นะคะเหลือเก็บนี่ก็คือบุญแล้วเพียงแค่ว่าหนึ่งคือ เขาเจ้าเฮ็ดงานแบบนี้น่ะเขาเจ้าสบายตอนไหนเขาเจ้าสบายตอนที่เขาเจ้าเฒ่ามาฝรั่งนะเขาเจ้าเฒ่ามาแล้วเขาจะมีเงินเกษียณส่ำหั้นแหละจ้ะคือเขาเจ้า บ่ ถามว่าเดือดร้อนออกมันก็มีเดือดร้อนแต่เพียงแค่ว่ามันสบายที่แบบว่าอย่างน้อยนี่เราได้อยู่แล้วเราได้800 1,000 1,200 1,300แล้วแต่ว่าเราทำงานอะไรอย่างงี้หั้นนะมันไม่เหมือนประเทศไทยนะ ที่เราแบบบ่ได้จ่ายภาษีแม่นบ่อาจจะจ่ายเป็นคือข้าราชการหรือใครอย่างเงี้ย คนที่ทำงานดีๆบริษัทดีๆเขาจ่ายค่าภาษีเขาก็อาจจะ มีเงิน ใช้บั้นปลายได้ดีเนาะก็คือ ประเทศไทยเราก็คือ คนที่ได้เงินเกษียณดีที่สุดก็คือข้าราชการใช่ไหมแต่คนทั่วไปก็เราบ่ได้จ่ายภาษีเนาะได้เดือนละ600ก็เป๊ะแล้วยาย แม่นบ่ เจ้าอยากได้เดือนละพันเจ้าก็ต้องอายุ100 ปี ส่ำหั้นตั่ว เนาะสิว่าเอาสิเว้าไปนั่นแหละพอที่นี่แบบว่าพอได้ผัวฝรั่งเนี่ยก็ว่าโอ้มันได้ผัวฝรั่งมันรวย ไม่รวยจ้ะทุกคน เพียงแค่ว่าค่าเงินของเขาสูงกว่าเฮาส่ำหั้นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าฝรั่งนะคะ ถ้าสมมติฝรั่งไปทำงานอยู่เมืองไทย เขาก็เงินเดือน 30,000 40,000 แค่นั้นแหละ คนไทยไม่สามารถจ้างฝรั่งแบบเดือนละ 8-9 หมื่นถึงที่เหมือนที่เขาได้นะคะ เหมือนกับคนไทยมาทำงานต่างประเทศก็ได้ 7-8 หมื่น 9 หมื่น เหมือนกับฝรั่งก็คือกัน นี่บ่แล้วอยู่ มันสิไป 20 นาทีแล้วพอแล้วเด้อ เดี๋ยวสิตากให้เบิ่ง เดี๋ยวสิตากให้เบิ่ง เดี๋ยวตัดเองดอก ถ้าสิเว้าได้เว้าได้ มีอีกได้แนวเว้านี่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเหรอ เซาแล้วเนาะ มันหลายแฮง มันสิยาวแหม 20 นาทีแล้วบ่จักนี่ ฉันได้เว้า แบบนี้เฮาก็อ้าเบิ่งนี่ เฮาเห็นดำๆ แบบนี้ เห็นบ่ ก็สิมีทากนะ นี่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเฮาเป็นใสๆ แบบนี้ เห็นบ่ ใสๆ แบบนี้ มันสิแนมเห็น มันก็สิบ่มีจ้ะ เออ หั้นแหละ มาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวสิไปหาเห็ดแล้วก็มาตัดขาเห็ด พี่น้องมักหลาย KPP เว้าพื้น พี่ผู้หนึ่งแฮ่งคัก แล้วบอกว่าน้องอาย พี่หยังเหรอ พี่นกหรือพี่หยังบ่รู้ สั่งครีมไป 10 ชุดไปเยอรมัน ข้อยมักหลายเจ้านะ นั่งกินข้าวไปนำ เว้าไปนำ ข้อยมักมัก โอ้ เจ้าเว้าถืกคนแล้ว ข้อยก็มักเว้ายายเอ๋ย โอเคเด้อ เดี๋ยวข้อยจะไปตาก เดี๋ยวข้อยจะให้ดูนะ เดี๋ยวข้อยตัดขาผู้เดียวก่อน เด้อ อย่าเครียด เดี๋ยวเว้าให้ฟังอีก เด้อยายเด้อ เจ้าไปนอนซะ เจ้าสิไปนอนหยัง ยายสิบอกว่าจะไปนอนหยัง เพิ่งสิ 9 โมงเช้า โอเค ข้อยบอกผิดเวลาซะ ไปกินข้าวซะไป เห็ดอันนี้ก็ใช้เวลาตากบ่นานจ้ะ เพราะว่ามันเล็กเนาะ 7-8 ชั่วโมง บ่ฮอดดอก ประมาณ 5 ชั่วโมงจ้ะ สวยเนาะ สีสวยมากเลยเห็ดเนี่ย มีเม้นมาถามว่าอ้ายซื้ออยู่ไส อ้ายซื้ออยู่จุฬาเด้อจ้ะ อ้ายเคยบอกแล้วนะคะ อยู่จุฬา มี นี่นะ เครื่องตากนี่ ราคาจำบ่ได้จ้ะ 1,300 บ่ ประมาณนี้มั้ง มันมีห้าชั้นนะจ๊ะ แต่ว่ามันจะมีเครื่องเล็กกว่านี้นะ เครื่องเล็กกว่านี้ก็จักบาท เครื่องเล็กกว่านี้ แล้วก็มีสี่ชั้นแบบนี้ สามารถเลือกได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ละยาย ดอกใหญ่ขนาดเลย อยากเอาหมกเด้ นี่ จักชั้นแล้วนี่ เหลืออีกสองชั้น ก็จิบจะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนไปหามาแล้วก็ย่าง มาตากอย่างนี้นะคะ เป็นของฝากเล็กน้อยจากช่อง KPP ที่ทำมา3 ปีแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวไอจะตัดขายอีก โอเคเด้อสายาย เดี๋ยวมื้อนี้ไอขออนุญาตไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นไอจะมาฝอยพาพี่น้องฟังอีก มีเรื่องราวเยอะแยะที่สิเว้า ให้พี่น้องฟังนะคะ อาจสิมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ในความที่เฮ็ดบ่ได้ถึกใจสู่คู่สู่คนนะคะ ขออนุญาตไปก่อนเด้อฮักและก็ รักและก็แพงเอารักและ ก็ แพงทุกๆคนหลายเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย